ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพุธพาหลอน ค่ำคืนวันพุธที่จะแปลเปลี่ยนความมืดให้กลายเป็นเรื่องราวสยองขวัญ
อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะฮะที่ผมเนี่ยได้ไปอ่านเจอมามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ เด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุน่าจะประมาณสัก สิบห้า สิบหก ได้ตอนนั้นน่ะ ผู้ชายคนนี้เขาชื่อว่านายแดนนะฮะ ก็เรียนอยู่ชั้นประมาณมสอง มสาม ได้นายแดนเนี่ยถือว่าเป็นคนที่เรียนดีเนี่ยเป็นอย่างมากเลยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี สองพันเก้า นะครับเรียนดีเนี่ยเป็นอย่างมากเลยแล้ววิชาที่นายแดนเนี่ย จะมีความถนัดเนี่ยมากกว่าวิชาอื่นๆเลยก็คือ ในเรื่องของภาษาอังกฤษครับผมนายแดนเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถในการเขียนแล้วก็ไวยากรณ์ต่างๆของภาษาอังกฤษเนี่ยเขียนออกมาได้แบบเป็นอย่างดีน่ะจนทำให้ทางโรงเรียนที่นายแดนนะครับได้ศึกษาอยู่ณขณะนั้นเนี่ยส่งนายแดนนะครับเข้าไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกี่ยวกับเรื่องของภาษาอังกฤษในตอนนั้นก็ส่งนายแดนเนี่ยเข้าไป แล้วก็เข้าไปสอบนะฮะเข้าไปแข่งขันเนี่ยแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยนายแดนก็จะได้ รางวัลต่างๆเนี่ยกลับมาทำให้ที่โรงเรียนเนี่ยเหมือนกับกลายเป็น กลายเป็นที่เชิดหน้าชูตาของโรงเรียนน่ะแต่นายแดนก็ไม่ได้คิดอะไรนะฮะก็ถือว่าตัวเองเนี่ยได้ไปหาความรู้ได้ไปหาเพื่อนฝูงต่างๆเนี่ยมากมายเลยเวลาที่นายแดนเนี่ยได้ไปทำการสอบแข่งขันโอลิมปิกนะฮะที่โรงเรียนต่างๆเนี่ยสอบในเรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ยแกก็จะได้เพื่อนต่างๆเนี่ยมากมายเลยจากโรงเรียนอื่นแล้วคราวนี้ พอไปสอบแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยนายแดนเนี่ย ก็ได้มีเพื่อนคนหนึ่งเป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ยเหมือนกันแล้วแล้วก็เคยแบบไปสอบแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเนี่ยในเรื่องของภาษาเนี่ยด้วยเช่นกันนะฮะชื่อว่านายเดนิส นายเดนิสเนี่ยก็มีความชื่นชอบในเรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ยเหมือนกับนายแดนเลยฮะดังนั้นเนี่ยพอคนแบบมีความชอบที่มันคล้ายๆกันน่ะได้มารู้จักกันน่ะก็เลยทำให้ตัวของนายแดนแล้วก็นายเดนิสเนี่ย เขามีความ สนิทกันเนี่ยมากกว่า คือรวดเร็วมากกว่าปกติอ่ะเออก็จะแบบสนิทกันเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นแล้วบ้านของนายเดนิสเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากบ้านของนายแดนเลยก็อยู่แถวๆบริเวณละแวกของหมู่บ้านที่นายแดนนั่นแหละอาศัยอยู่ก็จะไปมาหาสู่กันบ่อยๆก็เลยทำให้พ่อแม่ของนายแดนเนี่ย ได้เห็นหน้าของนายเดนิสเนี่ยบ่อยๆบ่อยๆก็เลยทำให้เกิดความไว้ใจนายเดนิสเนี่ยให้มาหานายแดนเนี่ยบ่อยๆที่บ้านได้ก็มานอนด้วยกันบ้างมานั่งเล่นเกมด้วยกันบ้างอะไรเงี้ยก็ตามภาษาเด็กเนาะ จนคราวเนี้ย มันถึงช่วงของการปิดเทอมภาคฤดูร้อน นายเดนิสเนี่ยก็ชวนนายแดนว่าเฮ้ย นายสนใจเนี่ยอยากจะไปที่บ้านคุณปู่คุณย่าของเราหรือเปล่าซึ่งบ้านคุณปู่คุณย่าของเราเนี่ยอยู่นู่นเนี่ยเข้าไปภายในป่าเลยบรรยากาศแบบดีมากๆเลยเป็นหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งน่ะนายลองนึกถึงแบบหมู่บ้านที่แบบ เป็นเป็นบ้านชั้นเดียวน่ะแล้วก็บ้านแต่ละหลังเนี่ยก็จะมีปล่องไฟเนี่ยในบรรยากาศที่มันหนาวเหน็บในตอนนั้นเนี่ยแล้วลองนึกถึงน่ะบางที่มันก็จะเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าเป็นทุ่งหญ้านะฮะสีเขียวขจีบ้างมีดอกมงดอกไม้มีต้นไม้ต่างๆเนี่ยปลูกกันขึ้นมาใกล้ๆกับภูเขาคือแบบ ทิวทัศน์ที่ตัวของนายเดนิสเนี่ยอธิบายให้กับนายแดนฟังเนี่ยมันเหมือนกับภาพที่แบบตั้งขึ้นมาเป็นวอลเปเปอร์นะฮะสวยๆรูปหนึ่งเลย ทำให้ตัวของนายแดนเนี่ยอยากจะแบบเออที่น่าสนใจน่ะ เราเองก็แบบเป็นคนที่ชื่นชอบกันไปท่องเที่ยวแบบตามป่าตามธรรมชาติเนี่ยอย่างมากเลยแบบนึกถึงภาพตามแล้วโอ้โห สนใจว่ะ ถ้างั้นเนี่ยหน้าร้อนเนี่ย ปิดเทอมภาคฤดูร้อนเนี่ยเราเราไปเที่ยวที่บ้านของคุณปู่คุณย่าของนายละกัน อ่ะนายนายแดนเนี่ย ก็ไปขอพ่อแม่ของตัวเองว่าเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยขอไปที่บ้านคุณปู่คุณย่าของนายเดนิสเนี่ยหน่อยละกันนะในช่วงของการปิดเทอมภาคฤดูร้อนเนี่ยผม ขอไปละกันอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ของนายแดนก็อ่ะอธิบาย อนุญาตให้ตัวของนายแดนเนี่ย ไปที่บ้านคุณปู่คุณย่าของนายเดนิสก็เดินทางกันไป พอไปถึงที่นั่นน่ะโอ้โหมันก็อย่างที่ตัวของ นายแดนเนี่ยเอ้ยตัวอย่างที่นายเดนิสเนี่ย อธิบายทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะมันเป็นหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งน่ะ แล้วก็ ซึ่งตรงหมู่บ้านเนี่ยมันก็จะแบบมีหมู่บ้านหมู่บ้านแห่งอื่นเนี่ยปลูกกันขึ้นมาใกล้ๆกันใกล้ๆกันแล้วลองนึกถึงนะฮะบรรยากาศแบบมันดีมากๆเลยอ่ะเป็นหมู่บ้านที่แบบสร้างกันขึ้นมาท่ามกลาง สีเขียวของทุ่งหญ้าขจีแบบ ที่แบบสุดลูกหูลูกตาเนี่ยแล้วก็จะแบบเป็นต้นมงต้นไม้ต่างๆปลูกขึ้นมาบนภูเขาเนี่ยพอมองขึ้นไปก็จะเห็นแบบเป็นริ้วรอยของก้อนเมฆที่แบบมันปกคลุมขึ้นมาบนยอดภูเขาน่ะ ซึ่งมันเป็นภาพที่ทำให้ตัวของนายแดนเนี่ย ชอบอย่างมากเลยแล้วก็ขอบคุณนายเดนิสเนี่ยที่เออขอบขอบใจนายนะ ที่ชวนเราเนี่ยมาเที่ยวณสถานที่แห่งนี้มันเหมือนกับพวกเราเนี่ยหลุดเข้ามาภายในโลกของความฝันเลยอ่ะเออ นายเดนิสก็บอกเว้ยเราก็มาที่เนี่ยบ่อยๆแหละเพราะว่าที่เนี่ยเราจะมีเพื่อนๆ ที่ที่เรารู้จักเนี่ยบางคนก็ทำงานบ้างแล้วบางคนก็ยังเรียนอยู่แล้วก็ช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อนเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็จะกลับมาที่หมู่บ้านของตัวเองกันอ่ะนายเดนิสเนี่ยก็เลยทั้งนั้นเนี่ยไหนๆเราก็กลับมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะพานายเนี่ยไปรู้จักกับเพื่อนๆของเรานะแต่ละคนแต่ละคนตามหมู่บ้านต่างๆรับรองว่าเพื่อนของแต่ละคนเนี่ย นิสัยดีเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนายแดนก็อ้าวโอเคสิคราวนี้ก็พาไปหาเพื่อนกันแต่ละหลังแต่ละที่นะฮะไปกันก็ตามภาษาวัยรุ่นถึงแม้ว่าตัวของนายแดนเนี่ย จะเป็นคนที่เรียนเก่งก็เถอะแต่อีกด้านหนึ่งเขาก็เป็นเหมือนกับเด็กวัยรุ่นคนนึงน่ะอยากจะรู้จักกับคนนู้นคนนี้ทีได้ไปรู้จักกับสาวๆในหมู่บ้านนี้ก็เออเฮ้ยก็ก็น่ารักดีนะแต่ละคนนะเออเขาก็กลับกันมาอยู่ที่หมู่บ้านของตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ไปปาร์ตี้กันไปดื่มกันแต่ส่วนมากเนี่ยปาร์ตี้ของเอ่อเด็กในหมู่บ้านนะฮะก็เหมือนกับจะไปนั่งกินนั่งดื่มกันตามอะไรอะทุ่งหญ้าอะไรประมาณนี้แหละก็จะมีแบบเป็นเหล้าเป็นแอลกอฮอล์อะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันแหละฮะ ก็ไปอยู่ช่วงนั้นเนี่ยก็คือตัวของนายแดนเนี่ยก็จะไปเที่ยวไปดื่มกับตัวของนายเดนิสเนี่ยไปไปที่บ้านเพื่อนแต่ละหลังแต่ละหลังคือแบบโอ้ยมีความสุขเป็นอย่างมากแล้วก็เมาไม้นะฮะตามภาษาเด็กวัยรุ่นไปจนคราวนี้ มันมีอยู่วันหนึ่งนะฮะก็ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มได้ตัวของนายแดนเนี่ย ก็กะว่าจะไปเที่ยวที่บ้านเพื่อนของนายเดนิสเนี่ยอีกคนนึง ไปกันตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเอ่อเป็นทุ่งหญ้าแล้วก็จะมีการประดับประดาด้วยแสงไฟต่างๆเนี่ยคือแบบเป็นการสร้างที่นั่งดื่มแบบ เป็นเป็นธรรมชาติเนี่ยเป็นอย่างมากเลย รอบด้านก็จะแบบมีแต่ความมืดแล้วก็ลมเย็นๆแบบอากาศแบบดีๆอะไรเงี้ยอ่า ก็โอเคก็ไปกันก็ไปกันทั้งสองคนก็กำลังเดินทางไปเดินไปที่หมู่บ้านที่ว่านะฮะ แล้วจู่ๆเนี่ยระหว่างที่กำลังเดินทางไปอยู่นั่นเองเนี่ยนายแดนและก็นายเดนิสเนี่ย ก็ไปพบเจอกับใครบางคนกำลังเดินอยู่บนท้องถนนอยู่ ทำให้ตัวของนายเดนิสเนี่ย จำได้เหรอว่าเฮ้ย คนที่เดินมาเนี่ย ชื่อว่านายวาดิมว่ะ เป็นเพื่อนของนายเดนิสเนี่ยด้วยเช่นกันเป็นเพื่อนมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยแล้วเอ้า ทำไมวาดิมเนี่ย นายจะไปที่ไหนเหรอก็ทักทายกันตามภาษาเพื่อนนะฮะ นายเดนิสเนี่ยก็ถามวาดิมนายจะไปไหนเหรอนายจะไปปาร์ตี้ไหมนายสนใจเนี่ยจะไปปาร์ตี้ที่หมู่บ้านแห่งนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยตรงทุ่งหญ้าที่ว่าเนี่ยแต่คราวนี้การปรากฏตัวขึ้นมาของนายวาดิมเนี่ยมันมันทำให้ตัวของนายแดนนะฮะ รู้สึกแปลกๆทั้งวิธีการเดินแล้วก็วิธีการขยับร่างกายของตัวของนายวาดิมเนี่ย มันเหมือนกับตัวของนายวาดิมเนี่ยเหมือนเท้าน่ะมันไม่แตะพื้นน่ะแต่เหมือนกับเขาล่องลอยแบบขึ้นมาได้เนี่ย นายแดนเองก็หรือว่าเราอาจจะคิดไปเองหรือเปล่าวะ คือจังหวะตอนที่นายวาดิมนะฮะได้ทำการพูดแล้วก็สื่อสารกับตัวของนายเดนิสเนี่ย วาดิมเนี่ยเป็นคนที่ พูดน้อยเนี่ยออกมาเป็นอย่างมากเลยแล้วโทนเสียงในการพูดนะมันจะเป็นโทนเสียงแบบต่ำๆนะฮะแล้วก็จังหวะตอนที่พูดออกมาเนี่ยอากาศตอนนั้นน่ะ มันจะหนาวเย็นเนี่ยเป็นอย่างมากเลย วาดิมบอกว่า เราน่ะไม่สนใจที่จะไปงานปาร์ตี้ที่ทุ่งหญ้าหรอกนะแต่เราเนี่ย จะไป ที่ทะเลสาบ ทำให้ตัวของนาย เดนิสเนี่ย ที่ ไปกลับไปกลับมาที่หมู่บ้านแห่งนี้บ่อยๆนะก็ต้องแปลกใจเพราะว่าเอ๊ะ ทะเลสาบเหรอ ทำไมไม่เคยมีเพื่อนๆคนไหนเนี่ย พูดถึงทะเลสาบที่ว่าเลยแถวเนี้ยมันมีทะเลสาบด้วยเหรอวาดิม วาดิมก็บอกใช่ มันมีทะเลสาบอยู่ด้วยซึ่งทะเลสาบที่ว่าเนี่ย มันจะต้องเดินเข้าไปภายในป่าแล้วทะลุอีกฝั่งหนึ่งของป่าถึงจะไปเจอทะเลสาบที่ว่า นายเดนิสก็เอ้ย ทำไมเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยล่ะทั้งๆที่เราเนี่ย ก็เราก็คิดว่าเรารู้จักหมู่บ้านอย่างเนี้ย มาเป็นอย่างดีนะแล้วทะเลสาบที่ว่านี่มันกว้างใหญ่มันสวยงามแค่ไหน วาดิมก็บอก ทะเลสาบที่เราจะไปเนี่ย มันเป็นทะเลสาบที่สวยงามเป็นอย่างมากเลย เราเนี่ยอยากจะให้นายนะได้มีโอกาสสักครั้งหนึ่งที่จะไปที่ทะเลสาบแห่งเนี้ย แต่ตอนนั้นน่ะมันติดอยู่ตรงที่ว่าเวลาเนี่ยมันทุ่มกว่าแล้วอ่ะ ทั้งแดนแล้วก็เดนิสก็ จะเอายังไงดีนะจะไปทะเลสาบตอนช่วงเวลาประมาณขนาดนี้เราจะต้องเดินเข้าไปในภายในป่าเหรอแต่ก็โชคดีตรงที่ว่าตัวของนายเดนิสเนี่ยก็มีกระบอกไฟฉายเนี่ยติดตัวมาด้วย ก็อ่ะถ้างั้นเนี่ยทะเลสาบที่ว่านี่มันอยู่ไกลมากหรือเปล่าอ่ะวาดิม วาดิมก็บอกว่าทะเลสาบที่ว่าเนี่ยมันไม่ไกลมากหรอกพอพูดเสร็จนะฮะวาดิมเนี่ยกลับยิ้มออกมาเหมือนกับ ยิ้มออกมาแบบแปลกๆอ่ะยิ้มออกมาเหมือนกับหน้านิ่งๆอ่ะแต่กลับยิ้มออกมาเนี่ยทำให้ตัวของนายแดนเนี่ยที่สังเกตพฤติกรรมมันฮะรู้สึกแบบตัวหนาวสั่นแบบแปลกๆไว้สังหรณ์ใจแบบ ทำไมวาดิมเพื่อนของ เดนิสคนเนี้ย ถึงได้แบบมีพฤติกรรมอะไรที่มันชวนคนหัวลุกแบบแปลกๆเหมือนกันวะเฮ้ยแต่อธิบายไม่ถูกก็อ่ะไม่สนใจอะไร ตัวของวาดิมเนี่ย ก็เลยเดินเข้าไปภายในป่านะฮะแล้วก็บอกว่าเนี่ย เดี๋ยว ไอ้ทะเลสาบที่ว่าเนี่ยมันจะอยู่ทะลุอีกฝั่งหนึ่งของป่า เดี๋ยวนายสองคนเนี่ยเดินตามเรามาแล้วกันรับรองว่าเดี๋ยวจะพาไปถึงทะเลสาบที่ว่าเนี่ยอย่างแน่นอน อ่ะทั้งสองคนก็อ่ะโอเคก็ถือไฟฉายเดินตามเข้าไปภายในป่านะฮะแต่คราวเนี้ยพอเดินเข้าไปภายในป่าเนี่ยมันไม่ใช่เส้นทางแล้ว แต่มันเป็นการแบบเดินฝ่าเข้าไปภายในป่าเลยก็ว่าได้ดังนั้นเนี่ยตอนที่เดินฝ่าเข้ามาภายในป่านะฮะทั้งกิ่งมงกิ่งไม้แล้วก็พวกรากไม้อะไรต่างๆเนี่ยจะแบบมันก็จะขัดขวางการเดินของทั้งนายแดนแล้วก็นายเดนิสเนี่ยเป็นอย่างมากเลยแต่ที่แปลกนะก็คือวาดิมคนที่เป็นคนนำทางเนี่ยกลับรู้สึกเหมือนกับเขาเดินเข้ามาภายในป่าเนี่ยเหมือนกับไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับพวกกิ่งไม้หรือว่าต้นไม้พวกนี้เนี่ย ทั้งพวกเถาวงเถาวัลย์ไอ้อะไรอะ สิ่งที่เป็นรากแบบโผล่ขึ้นมาเหนือพื้นผิวดินเนี่ย มันไม่ได้มีการแบบ ขัดขวางการเดินอะไรต่างๆเนี่ยกับนายวาดิมอะไรเลยอะแต่ผิดกันนะฮะระหว่างนายแดนกับนายเดนิสเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหพวกกิ่งมงกิ่งไม้เนี่ยมันน่ารำคาญจริงเลยว่ามันแบบมันดีดเข้ามาโดนหน้าโดนตัวบ้างอะไรเงี้ยรู้สึกรำคาญมากๆเลยก็ถามตลอดทางเลย ทั้งนายแดนแล้วก็เดนิสเนี่ยก็ถามวาดิมนะมันใกล้จะถึงหรือยังอ่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย เดินเข้ามาภายในป่ามืดๆนะฮะแล้วก็จะแบบแสงมันก็จะสลัวๆนะเพราะว่ามันยังคงมีแสงของดวงจันทร์แล้วก็แสงของดวงดาวต่างๆเนี่ยส่องสว่างลงมาที่พื้นนะฮะทำให้บรรยากาศมันก็จะเป็นแบบแสง จาก พระจันทร์จากดวงดาวเนี่ยมันก็จะทะลุลงมาตามยอดกิ่งไม้ต่างๆเนี่ยทำให้บรรยากาศภายในป่ามืดๆเนี่ยมันก็แบบจะไม่ได้แบบมืดมากนักก็จะแบบเป็นอากาศแบบบรรยากาศสลัวๆน่ะท่ามกลางแสงสว่างจากท้องฟ้านิดนึงอ่ะส่องสว่างเข้ามาแต่คราวเนี้ย วาดิมคนที่เป็นคนแบบเดินนำหน้าเนี่ยก็จะหัวเราะออกมาแบบแปลกๆเลย อีกไม่นานหรอก เดี๋ยวก็ถึงแล้วแล้วก็ <laughs> อะไรเงี้ย นายแดนก็อะไรของมันวะทำไมแบบอ่ะแต่เขาก็เป็นเพื่อนของนายเดนิสเนาะก็ไม่น่าจะมีอะไรน่ากลัวหรอกก็เดินกันไป เดินกันไปเดินเข้าไปท่ามกลางกิ่งมงกิ่งไม้ความมืดสลัวเนี่ยภายในป่าเดินเข้าไป จนคราวนี้ก็ดูที่นาฬิกานะครับก็พบว่าตอนนั้นน่ะมันน่าจะประมาณเกือบสองทุ่มแล้วกว่าจะทะลุออกป่าออกจากป่าไปเนี่ยไปถึงไอ้ทะเลสาบที่ว่าเนี่ย จนนะฮะทั้งหมดสามคนเนี่ยเดินทะลุอีกฝั่งหนึ่งของชายป่าเข้ามานะฮะแล้วพอทะลุออกมาเนี่ยสิ่งที่นายแดนเห็นแบบก็คือมัน มันเป็นภาพที่สวยเนี่ยเป็นอย่างมากเลยอะในช่วงตอนประมาณสองทุ่มกว่าๆได้นะฮะลองนึกถึงภาพแบบพร้อมๆกันนะฮะสิ่งที่นายแดนเห็นก็คือมันเป็นภาพของทะเลสาบที่กว้างใหญ่เนี่ยเป็นอย่างมากเลย พื้นน้ำเนี่ยมันสงบนิ่งแล้วก็ถูกลายล้อมด้วยป่าทั้งสองทั้งแบบ ทั้งหมดเลยอะถูกลายล้อมด้วยป่าแบบทั้งหมดเลยอะ แล้วตอนที่แสงของดวงดาวต่างๆเนี่ยส่องลงมาที่พื้นน้ำนะครับพื้นน้ำเนี่ยมันนิ่งแล้วมันก็เป็นเหมือนกับกระจกใสๆอันนึงน่ะ ส่องประกายแสงระยับต่างๆเนี่ยขึ้นมา จากบน พื้นของพื้นน้ำทะเลสาบต่างๆขึ้นมา แล้วจู่ๆเนี่ย ตัวของนายวาดิมนะครับคนที่เป็นคนนำทางเนี่ยก็บอกว่าเออเฮ้ย เรามาถึงแล้วนะทะเลสาบที่ว่าเป็นยังไงบ้างล่ะสวยหรือเปล่าล่ะ พอนายเดนิสเนี่ยเห็นก็ เฮ้ยทำไมเราแบบไม่คุ้นเคยเลยล่ะว่ามันมีทะเลสาบเงี้ยอยู่ภายในหมู่บ้านเราด้วยเหรอแล้วมันใช้เวลาในการเดินเข้ามาที่ทะเลสาบที่ว่าเนี่ยประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้แค่นั้นเองอ่ะ ก็ถือว่ามันไม่ไกลนะแล้วโอ้โหทะเลสาบกว้างใหญ่ขนาดเนี้ยทำไมไม่เคยแบบมี ผู้หลักผู้ใหญ่ขนาดเนี้ยบอกบ้างเลยอย่างเงี้ยแต่จู่ๆนะระหว่างที่ตัวของนายเดนิสเนี่ยกำลังพูดพร่ำไปเรื่อยเปื่อยเนี่ย นายวาดิมเนี่ยคนที่เป็นคนนำทางเนี่ยจู่ๆก็ถอดเสื้อขึ้นมาเลยแล้วตอนนั้นเนี่ยอากาศมันก็เย็นเนี่ยเป็นอย่างมากเลย เนี่ยวาดิมก็บอกว่า ร้อนไหมล่ะ ลงเล่นน้ำกันไหม แล้ววาดิมเนี่ยก็ลงเล่นน้ำเลยเดินเข้าไปนะฮะเดินลงน้ำลงไปเลย แต่ไอสิ่งที่มันแปลกกว่านั้นก็คือจู่ๆเนี่ยทั้งนายแดนแล้วก็เดนิสเนี่ย มีความรู้สึกเหมือนกับถูกสะกดจิตน่ะคือรู้เหรอว่าตอนนี้เบื้องหน้าของตัวเองเนี่ยมันคือมันคือทะเลสาบน่ะ แล้วทะเลสาบเนี่ยตอนนั้นน่ะทั้งสองคนก็ก็อยากจะแค่ยืนมองแบบเฉยๆน่ะไม่อยากจะเดินลงไปอ่ะแต่จู่ๆนะฮะเท้าของนายแดนเนี่ย มันกลับขยับเอง ส่วนตัวของนายเดนิสเนี่ยก็เหมือนกันฮะเดินแบบเลื่อนลอยเนี่ยลงไปในทะเลสาบเลยอ่ะ แต่ตอนนั้นเนี่ย มันกลับกลายว่านายแดนเนี่ยกลับไม่ห้ามอะไรเพื่อนของตัวเองนะ สิ่งที่ตัวเองเป็นเหมือนกันคือเดินลงเนี่ย ลงไปในทะเลสาบเหมือนกันน่ะ โดยที่ตอนนั้นน่ะหัวสมองแบบมันขาวโพลนเนี่ยไปหมดเลยมันคิดอะไรไม่ออกรู้แต่ว่าทำตามที่ตัวของนายวาดิมเนี่ยบอกว่า ลงเล่นน้ำกันไหม แล้วพอลงไปนะฮะน้ำเนี่ยมันก็ค่อยสูงขึ้นมาสูงขึ้นมาจนถึงช่วงประมาณเอวได้ แล้วจู่ๆเนี่ย นายแดนเนี่ย ก็ต้องรู้สึก ร้อนเนี่ยที่หน้าอกของตัวเองเนี่ยเป็นอย่างมากแล้วความร้อนนั้นนะครับมันทำให้ตัวของนายแดนเนี่ยสามารถที่จะตั้งสติขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งความร้อนนั้นน่ะมันมาจากสิ่งนี้ฮะเมื่อตัวของนายแดนเนี่ยล้วงเข้าไปที่หน้าอกของตัวเองเนี่ย มันคือไม้กางเขนที่ตัวของนายแดนเนี่ยสวมใส่อยู่ที่ลำคอของตัวเองไม้กางเขนนี่มันร้อนขึ้นมาเนี่ยเป็นอย่างมากเลยพอจับขึ้นมานะครับก็รู้สึกได้เลยว่าอ๋อความร้อนที่ว่าเนี่ยที่ทำให้ตัวของนายแดนเนี่ยได้สติกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือไม้กางเขนนี่เองอ่ะแล้วพอตัวของนายแดนเนี่ยได้สติขึ้นมานะครับตอนเนี้ย คือน้ำเนี่ย มันถึงตรงระดับของเอวแล้ว ในขณะที่ตัวของนายเดนิสนะฮะเพื่อนของนายแดนเนี่ยเดินลงไปนะครับน้ำเนี่ยขึ้นมาถึงพุงแล้วอ่ะทำให้ตัวของนายแดนเนี่ยพอ ตั้งสติขึ้นมาได้เนี่ย เขาก็เลยไปห้าม ตัวของนายเดนิสเนี่ยเอาไว้บอกเฮ้ยเพื่อนนายจะลงเล่นน้ำไปทำไมเหรอเดี๋ยว ลงเล่นมากขึ้นเนี่ยนายจะจมน้ำนะอะไรเงี้ยก็บอกเตือนกับนายเดนิส เหมือนเหมือนนายเดนิสเนี่ย แกก็เหมือนกับตื่นขึ้นมาจากภวังค์อะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยเหมือนกันเดนิสก็เอ้าแล้วทำไมเราสองคนเนี่ยถึงลงมาในน้ำได้ล่ะ เฮ้ยขึ้นดิขึ้นขึ้นอ่ะทั้งสองคนเนี่ยพอตั้งสติขึ้นมาได้ปุ๊บก็รีบพากันขึ้นมาบนชายฝั่งเลยตอนนี้ครึ่งล่างนะฮะก็คือเปียกหมดแล้ว แต่คราวนี้คนที่หายไปจากตรงสถานที่นี้ก็คือตัวของนายวาดิมคนที่เป็นคนนำทางจู่ๆสิ่งที่ทุกคนนะฮะทั้งสองคนเนี่ยเห็นก็คือ บนเอ่อในในทะเลสาบน่ะ มันมีร่างของ นายวาดิมเนี่ยที่ลงไปแล้วน่ะ กลับเดินขึ้นมาจากน้ำแต่คราวนี้มันกลับไม่ใช่สภาพของตัวของนายวาดิมนะ แต่นายวาดิมเนี่ย เดินขึ้นมาจากน้ำน่ะในสภาพที่ตัวของตัวเองเนี่ยคือตัวแบบมันเปียกโชกเนี่ยไปหมดเลยแล้วผิวหนังของนายวาดิมเนี่ยมันขาวซีดไปหมดดวงตาของนายวาดิมเนี่ยตอนนี้ใบหน้ามันบูดเบี้ยว มันเหมือนกับมันคือนายวาดิมน่ะแต่มันเหมือนกับร่างกายที่เหมือนกับก้อนดินน้ำมันน่ะก้อนดินเหนียวอ่ะที่ตอนนี้มันถูกแบบ น้ำนะฮะจนทำให้ร่างกายแบบมันบิดเบี้ยวไปมาเหมือนดินน้ำมันที่มันถูกน้ำอ่ะ แบบเดินขึ้นมาจากจากน้ำแบบตัวแบบ ตัวเบี้ยวๆอ่ะขึ้นมาเนี่ยดวงตาแบบมันลึกโหลดำเข้าไป แต่ทว่าที่ปากของนายวาดิมเนี่ยมันกลับคล้ายกับฟันของ ของปลาน่ะที่เป็นฟันแบบซี่เล็กๆนะฮะ ขึ้นมาแล้วนายวาดิมเนี่ยก็เหมือนกับขู่ตะคอกทั้งสองคนเลยเหมือนกับว่าทำไม พวกเองทั้งสองคนเนี่ย ไม่ลงมาในน้ำด้วยกันล่ะ ลงมาสิอากาศมันร้อนขนาดเนี้ยพวกเองสองคนเนี่ยลงมานะแล้ววาดิมนะฮะก็เดินขึ้นมาจากน้ำเนี่ยในสภาพแบบตัวนี่ขาวซีดเลยแล้วเหมือนกับต้องการจะจับทั้งตัวของนายแดนแล้วก็เดนิสเนี่ย จับลงมาภายในน้ำเนี่ย ทำให้ตัวของนายแดนแล้วก็ ตัวของนายเดนิสเนี่ยพอตั้งสติขึ้นมาได้นะก็รีบรีบวิ่งเนี่ยกลับเข้ามาภายในป่า ทั้งสองคนนี้ก็ต่างพากันช่วยฉุดรั้งกันขึ้นมานะฮะในระหว่างที่วิ่งไปเนี่ย ก็มีเสียงวิ่งตามของนายวาดิมเนี่ยที่บอกว่าท่าทางแบบน่ากลัวน่ากลัวแบบเป็นผู้ชายแบบขาวซีดเนี่ยวิ่งตามขึ้นมาด้วยแล้วก็ยังคงพูดซ้ำไปซ้ำมานะครับพวกเอ็งสองคนเนี่ยจะไปไหน ลงมาเลยนะรีบตามลงมาภายในน้ำเนี่ยเหมือนกันเลย ทั้งแดนแล้วก็เดนิสเนี่ยต่างพากันร้องขึ้นมานะฮะภายในภายในป่าก็ร้องขึ้นมาแบบโอ้โหก็ ตะโกนออกมาด้วยความกลัวเนี่ยเป็นอย่างมากเลยแล้วก็ใช้เวลาในการวิ่งอยู่ภายในป่านั้นน่ะอยู่นานแบบหลายนาทีเลยจนกระทั่งหลุดพ้นออกมาจากตรงแนวป่านะฮะทำให้ทั้งสองคนเนี่ยรีบวิ่งกลับไปที่บ้านของนายเดนิสเลยแล้วพอวิ่งกลับไปที่บ้านเนี่ยครอบครัวของนายเดนิสเห็นนี่ก็ต้องแปลกใจเพราะว่าคือตอนเนี้ย ท่อนล่างของทั้งสองคนเนี่ยเปียกโชกไปหมดเลย พ่อแม่นะฮะญาติพี่น้องเลยบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะทำไมไปเล่นน้ำที่ไหนมานะทำไมตัวเปียกโชกขนาดเนี้ยด้วยความที่ทั้งสองคนเนี่ยกลัวนะฮะกลัวเป็นอย่างมากเลย เหมือนกับยังไม่กล้าที่จะถามอะไรยังไม่กล้าที่จะ พูดอะไรกับพวกผู้ใหญ่เขาเนี่ยว่าว่าตัวเองเนี่ยถูกนายวาดิมที่แบบท่าทางน่ากลัวน่ากลัวแบบเหมือนปลาแบบฟันแบบเป็นซี่แหลมๆแบบเล็กๆน่ะวิ่งตามมาคือด้วยความกลัวตอนนั้นน่ะทั้งสองคนเนี่ยพอเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จปุ๊บก็ไปห่มผ้ากันด้วยความหนาวเย็นรู้สึกได้เลยว่าน้ำภายใน ไอ้ภายในทะเลสาบที่ว่าเนี่ยมันมันหนาวเย็นเนี่ยเป็นอย่างมากเลยเหมือนกับพวกเขาเนี่ยลงลงไปภายในน้ำที่ว่าได้ยังไงกันก็ยังแบบแปลกใจอยู่เลยเนี่ยพอขึ้นมาก็หนาวสั่นกันแล้วก็คืนนั้นนะฮะทั้งสองคนเนี่ย ก็มีอาการไข้กัน อาการไข้หนักเลย จนด้วยความเพลียนะฮะทั้งอาการไข้แล้วก็อาการเหนื่อยที่ต้องวิ่งหนีวาดิมที่แบบท่าทางน่ากลัวเนี่ยก็เลยทำให้หลับกันไปภายในคืนนั้นพอเช้ามานะครับอาการไข้เนี่ย มันค่อยๆทุเลาลง ทั้ง เดนิสแล้วก็นายแดนเนี่ย ก็เลยถามกับคุณปู่คุณย่าแล้วก็ญาติพี่น้องต่างๆเนี่ยว่า เอ้ยผมถามหน่อยได้ไหมฮะ ในในหมู่บ้านของเราเนี่ย มันมีทะเลสาบด้วยเหรอ ผมจำได้ว่ามันไม่เคยมีทะเลสาบเนี่ยภายในหมู่บ้านของเรามาก่อนนะแล้วเมื่อคืนเนี่ยผมเจอวาดิมอะ ที่จู่ๆเนี่ยร่างกายของเขาก็แบบบิดเบี้ยวไปไหนแล้วก็เป็นผิวหนังสีขาวๆแห้งๆแบบซีดๆเนี่ยวิ่งตามพวกผมเนี่ยมาด้วย ญาติพี่น้องนะครับปู่ย่าตายายเนี่ย ของนายเดนิสเนี่ยก็อธิบายฟังว่า ไม่มีนะ ที่หมู่บ้านของเราเนี่ย มันไม่มีทะเลสาบมาก่อนเลยทะเลสาบแถวๆเนี้ยมันไม่มี อ่ะปู่ย่าตายายนี่ก็อธิบายแล้วแต่เรื่องของนายวาดิมเนี่ยทุกคนก็ไม่รู้จะอธิบายไงดีอ่ะ จนคนนี้คุณย่านะครับคุณย่าก็เหมือนอ๋อจะจำอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ คุณย่าบอกถ้าเกิดทะเลสาบเหรอ ถ้าแถวเนี้ย มันไม่มีนะ แต่ถ้าเกิดเป็นอีกที่นึงเนี่ยเป็นทะเลสาบกว้างๆเนี่ยมันมี แต่การที่จะไปถึงทะเลสาบที่ว่าได้เนี่ย มันจะต้องใช้เวลาในการเดินไปเนี่ย ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงได้ซึ่งอยู่ไกลพอสมควรเลย ซึ่งการที่เด็กสองคนเนี่ยบอกว่าใช้เวลาในการเดินไปเนี่ย ครึ่งชั่วโมงน่ะมันไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วคราวนี้ตอนที่เด็กทั้งหมดเนี่ยกลับมานะฮะถึงที่บ้านเนี่ย มันก็ต้องมีมีเรื่องแปลกใจอย่างหนึ่งก็คือว่า ตอนที่เขาเนี่ยตามนายวาดิมเนี่ยไปที่ทะเลสาบเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงกว่าๆได้คือเดาๆดูเนี่ยน่าจะไม่ถึงชั่วโมงหรอกตอนที่อยู่กับนายวาดิมแล้วก็วิ่งกันเข้ามาภายในป่าเนี่ย ไม่น่าจะถึงหนึ่งชั่วโมงน่ะแล้วการที่แบบว่า อ่ามีมีคุณย่าเนี่ยบอกว่าถ้าเราจะไปทะเลสาบจริงเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการเดินไปถึงที่นั่นน่ะถึงหกเอ่อหกถึงเจ็ดชั่วโมงเนี่ย มันไม่น่าจะเป็นไปได้ ก็เลยทำให้ตัวของนายเดนิสเนี่ยยังคงเป็นปริศนาคาใจนะครับตกลงแล้วเนี่ยทะเลสาบที่พวกเขาเห็นเนี่ย มันใช่ทะเลสาบที่เดียวกันกับที่คุณยายเนี่ยคุณย่าน่ะเล่าให้ฟังหรือเปล่าที่บอกว่าจะต้องใช้เวลาในการไปถึงที่นั่นน่ะถึงหกถึงเจ็ดชั่วโมงด้วยกันอ่ะคราวนี้ปริศนาอีกอย่างหนึ่งก็คือแล้วนายวาดิมที่ว่าเนี่ย นายวาดิมคนที่บอกว่าเป็นคนนำทางไปที่ทะเลสาบเนี่ยตกลงแล้วเนี่ย นายวาดิมเนี่ย เขาเขาจำเหตุการณ์นั้นน่ะได้หรือเปล่าแล้วทำไมเขาถึงแบบได้มีรูปร่างหน้าตาแบบน่ากลัวขึ้นมาขนาดนั้นหลังจากที่แบบเดินขึ้นมาจากน้ำได้ ก็เลยทำให้ตัวของนายแดนนะฮะแล้วก็นายเดนิสเนี่ยตัดสินใจตอนเช้าเลยก็เดินทางไปหานายวาดิมกันพอไปถึงที่บ้านของนายวาดิมนะครับก็ต้องทราบข่าวว่าจากคุณแม่ของนายวาดิมนะครับบอกว่าอ๋อวาดิมน่ะ ไม่ได้อยู่ที่บ้านหรอก เพราะว่า เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย นายวาดิมเนี่ย ไปเที่ยวกับคุณพ่อ ที่ ที่เมืองเมืองอื่น นั่นก็เท่ากับว่าสิ่งที่ทั้งสองคนเห็นว่าเป็นนายวาดิมเนี่ยนั่นน่ะ มันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่นายวาดิมละ แต่น่าจะเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะฮะที่จำแลงร่างกายของตัวเองมาในร่างของนายวาดิมแล้วก็หลอกทั้งสองคนเนี่ยให้ลงไปภายในทะเลสาบ ซึ่งหลังจากนั้นมาเนี่ยทั้งสองคนก็ไม่สามารถจะหาคำอธิบายได้ทำไมวะทะเลสาบที่ว่าเนี่ยมันคือที่ไหนก็เลยนะฮะลองเดินทางไปดูซิว่าทะเลสาบที่บอกว่าใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยถึงหกถึงเจ็ดชั่วโมงเนี่ยที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงก็เลยใช้การเดินทางโดยการขับรถไปกันนะฮะไปที่ทะเลสาบที่ว่าเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นกว่าการเดินทางเท้าไปเนี่ยถึงหกถึงเจ็ดชั่วโมงเนี่ยขับรถไปกันก็ใช้เวลาในการไปถึงที่นั่นเนี่ยไม่กี่ชั่วโมงหรอกพอไปถึงนะฮะก็ต้องตกใจกันเพราะว่าเออเฮ้ย ไอ้ทะเลสาบที่ว่าแห่งเนี้ย มันคือทะเลสาบที่เดียวกันนะครับกับ กับที่วาดิมเนี่ย ได้พาพวกเขามามันคือที่เดียวกันเลยเป็นทะเลสาบกว้างใหญ่เลยแต่ตอนนั้นเนี่ยทั้งนายเดนิสแล้วก็นายแดนเนี่ยกลับมีความรู้สึกหนาวกลัวต่อทะเลสาบเนี้ยเป็นอย่างมากเลย แล้วก็แบบมีเรื่องเล่าขานนะครับเกี่ยวกับทะเลสาบเนี้ยมากมายเลยโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าที่ทะเลสาบเนี้ยมีนางเงือกนะฮะ ต้องการที่จะ นำเอาผู้ชายเนี่ย ลงไปในน้ำเพื่อที่จะเป็นเครื่องสังเวยต่อนางเงือกที่อาศัยอยู่ภายในทะเลสาบแห่งนี้เขาบอกว่าทุกปีแหละจะต้องมีผู้ชายเนี่ย เหมือนกับ เดิน มาจมน้ำตายที่เนี่ยประมาณปีละสองคนได้ ซึ่งมันเป็นเหมือนกับเหตุการณ์แบบที่เกิดขึ้นมาจากนางเงือกเนี่ยเป็นเหมือนกับนิยายปรัมปราของคนที่นั่นน่ะ ซึ่งทั้งนายแดนแล้วก็นายเดนิสก็คือไม่เอาเลย ไม่กล้าลงไปเล่นน้ำอยู่ภายในทะเลสาบเนี้ย กันอีกเลยฮะ หลังจากนั้นมาเวลาที่ทั้งสองคนเนี่ยเจอหน้ากันแล้วก็พูดถึงเรื่องของนายวาดิมเนี่ยก็จะเหมือนกับไม่เอาแล้วนะต่อไปเนี้ย จะไม่ไปที่หมู่บ้านของปู่ย่าของนายอีกแล้ว ก็ไม่อยากจะไปทะเลสาบที่ไหนอีกแล้วในชีวิตนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะฮะของเรื่องที่ชื่อว่าทะเลสาบสูญครับผมตกลงแล้วเนี่ยทะเลสาบที่ว่าเนี่ยมันมีจริงนะแต่ทว่ามันอยู่ห่างไกลไปจากหมู่บ้านเนี้ย หลายหลายกิโลอ่ะ แล้วมันต้องใช้เวลาในการเดินทางไปถึงที่นั่นอ่ะประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลได้แต่ถ้าเกิดขับรถไปเนี่ยก็ไม่กี่ชั่วโมงหรอกก็ถึงละ